ใจนะคะ กับบทเพลงเพราะๆจากคุณสุกันทองแบบของเราค่ะ
สวัสดีครับ ครับก็เป็นนักร้องขั้นเวลานะครับขั้น กรรมการของเรากำลังรวบรวมคะแนนอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็ขับกล่อมให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงจูงใจให้กับ คน ทุกเพศทุกวัยนะครับได้ร่วมกันร้องเพลง อย่างน้อยสมองของเรามีสองซีกซีกซ้ายกับซีกขวาครับ ซีกขวาก็คือซีกซ้ายคือด้านความคิดด้านความรู้ซีกขวาก็คือด้านศิลปะดนตรีอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปนะครับ เราก็รับชมรับฟังกันเลยครับ กับรับชมรับฟังครับคนร้อยเอ็ด พิเศษแด่ นักกีฬาเยาวชนแห่งชาติแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมกัน มาแข่งขันกีฬา โยกไปด้วยก็ได้ครับ เด็กเด็กก่อนน้องคงนอนสุขใจ ตั้งแต่มีแฟนใหม่มาลืมพี่ได้ลงคอ ลืมคนร้อยเอ็ดมาอยู่เมืองเพชรบูรณ์ได้ข่าวแม่เนื้ออุ่นมาอยู่ในการเยินยอมทำไรข้าวโพดแล้วมาลืมไรปอ อกหักนานักสินอ แม้ที่รอคงคราว คิดทอดคิดทอดคิดถึงแม่ยอดดวงใจตั้งแต่จากพลานชัยบ่เคยได้ข่าวข่าว ลืมแล้วหรือ อีสานบ้านเฮา ลืมคนรักเก่า ที่เคยเคลียคลอมมาใส่แหวนเพชรมาลืมเม็ด มะขามใจน้องช่างดำเสียจริงแม่นวล ละออ คนร้อยเอ็ดมาถูกคนเพชรแย่งแฟนก็มีเงินแสน มาแย่งแฟนคอยไป จะมีผู้ใด มาเป็นแฟนแล้วน้องจะไป จากบ้านก็สงสารคุณแม่ เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ หากิน บ่พอ จะมี ผู้ใด เห็นใจเล่าน้องคนเดียวก็พอ บ่ขอนอกใจ คนร้อยเอ็ดมาถูกคนเพชรแย่งแฟน ก็มีเงินแสนมาแย่งแฟนคอยไป จะมีผู้ใด มาเป็นแฟนแล้วนอ จะไป จากบ้านก็สงสารคุณแม่ เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ หากิน บ่พอ จะมีผู้ใด เห็นใจเล่าน้องคนเดียวก็พอ บ่ขอนอกใจ ครับขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจนะครับ ถึงยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 24 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ก็อย่าลืมมาเชียร์มาชมนะครับ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รุ่นอายุ 61 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในวันที่ 25 การประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์รุ่นอายุ 15 ปี วันที่ 26 รุ่นอายุ ไม่เกิน 25 ปี วันที่ 27 รุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ และก็รอบชิงชนะเลิศก็ต่อกันไปเลยครับ 28 รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี 29 รุ่นไม่เกิน 25 ปี แล้วก็วันที่ 30 รุ่นประชาชนทั่วไป และก็วันที่ 31 ก็เป็นการแสดงจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นมีการแสดงด้วยนะครับ ก่อนที่จะชมการประกวดร้องเพลงใน รอบชิงชนะเลิศนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียน เทศบาล2วัดช่องลมนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นนักกีฬาก็ดีนะครับ ที่มาจากต่างจังหวัดอยากจะร่วมสนุก ร่วมประกวดร้องเพลงนะครับ ในช่วงที่ นำมาแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกม ก็ยินดีที่จะให้สมัครหน้างานได้นะครับ ความสุขเป็นของท่านบริการเป็นของเราครับ ตรงนี้เชิญพิธีกรต่อเลยครับบนเวทีเลย
ก็ขอขอบคุณนะครับคุณสุกันทองแบบนะครับตำแหน่งศึกษานิเทศ เทศบาลเมืองราชบุรีของเรานะครับ
ค่ะซึ่ง
สำหรับการขับกล่อมบทเพลงที่ไพเราะนะครับ